ไปหายังน่ะ
โดยสบายดีท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะ
เบิ่งให้เบิ่งนะ
มื้อนี้มาพบกับสองสาวนางคือเก่าเนาะ วันนี้ก็มันมื้อนี้เงียบเงียบพี่น้องเลย การลาดมื้อนี้เงียบแน่พี่น้องเลย อยู่ร้านกับแม่สองคนมื้อนี้
สบายดีพี่น้องสมองสบอน
เงียบ
เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนกับบ่มา <laughs> จักเป็นจังใด
ลม มื้อนี้มีลมได้พี่น้อง
เป็นแบบเงียบเงียบมื้อนี้นะ
สงสัยเพิ่นไปอัน งานแต่งงานดองมาแหละเนาะ
คนสิผ่านไปผ่านมากับบ่คึกคักจักเป็นแนวใดเป็นอย่างนี้
เงียบเกินมื้อนี้ <laughs> ลูกค้าก็บ่กล้าเด็กน้อยก็บ่เห็นกายแล้วมื้อนี้เนาะ เงียบเด็กน้อยนักเรียนก็
มามามื้อนี้น่ะบ่ได้หลายมามื้อนี้
แม่น
ก็มาแบบนั้นเลย
มันเงียบเหงาอีหลีมื้อนี้
นี่เด้ผู้มาซื้อ
ลูกค้า <laughs> บ่าวสิง
น้องผู้มาซื้อ เอาสาบมาอีกแล้ว ตาซิงมาซื้อมื้อนี้ซื้อกินเองซื้อของแม่
บ่มีลูกมีเด้มาแล้วเด้ลูกค้า
กำลังบนหาบ่
<laughs> กำลังวนหาลูกค้า
มีติดข่าวว่านั่นนี่นะ
บรรยากาศเงียบแฮงบ่มีแนวสิเฮ็ด <laughs> พากันนั่ง นั่งนั่งซ่อมลูกค้าเข้าร้าน <laughs> ลูกค้าสิเข้าบ่
นางซ่องก็ยังบ่มีคนมาข่าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ บ่คือบ่ขาดจักดียังวะ
จักแนวใดเนาะมื้อนี้ มันมีสองทางไปบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
แต่ว่ามีทั้งเงินดีแล้วก็เงินดองพี่น้องมื้อนี้นะ
นั่นก็เลยลูกค้าก็เลยบ่นั่น
มื้อนี้นั้น
ไปสอง
ลูกค้าบ่ค่อยมีนะแม่สิช่วยโอกาสเข้ากลางบ้านซะก่อน
ไป ไปทาง
แป๊บหนึ่ง ไปเวียกนี่แหละ
อ๋อ แม่เพิ่นก็สิเขาก็ย่างเข้าในบ้านเนาะไปเวียก ให้สาวนางอยู่ร้านผู้เดียวบัดนี้ <laughs> ลูกค้าบ่มี
ลูกค้าบ่มีอยู่บ้านผู้เดียวบ้านร้านคนเดียวก็ได้ บ่เป็นหยัง
เด้นี่ มีปีเตอร์ กับขี้ดื้อเด้อยู่เป็นหมู่ ขี้ดื้อ โอ้
โอ้ยมาแต่ช่อยอยู่เป็นหมู่ซะมั่งเด้อ เป็นหมูชนะเด้อ
เบิ่นมานั่งเฝ้าร้าน <laughs> ถนนหนทางเฮากะ ขี้ฝุ่นกุ้มรถอันลมมื้อนี้เนาะ ลมแฮงอยู่ได้มื้อนี้
ใช้พยางพยาง ยางกระเป๋าค่ะ
อืมยังบ่ได้เอาออกมา
เจ้าสิขึ้นไปยังอันนั้นเออ จะได้ยังกินยังเจ้าจะขึ้นไปยังอันนี้มันเป็นร้านของเจ้า
ก็มีหลานสาวมาเล่นนำพี่น้อง
อันนี้จักพันอันนี้
เอาหยังเนาะนะ
จักพัน
อันจอกพันกีบ
เอาเอาพันเอาพันหนึ่ง
เอาจอกหนึ่งบ่
โดยเอาได้พันนะจักพันพันกีบพันกีบกูซื้อนะซื้ออะไรพวกเฮาซื้อพันกีบ
อ๋อ เด็กๆเลิกโรงเรียนมา ซื้อน้ำ
จะมีเงินหรือเปล่า
น้ำแข็งเนี่ย
เออมีมีเอามีเนาะเอาเรื่องเงินไว้ตรงหน่อย ซื้อพันกีบ
เอาคนละจอกบ่
โดย
เออแป๊บหนึ่งเด้อ
อาจารย์น้ำ
น้ำนี่ เด็กๆแหวะซื้อน้ำก่อน เมื่อ เพื่อนพี่น้อง เอาสองจอกบ่ ผู้หนึ่งเด้เอาน้ำยัง
บ่ เบิ่ง
น้ำ
มาเงินไปพันกีบ
น้ำนี่บ่
น่ะมึงอุ้ยฮาปิด
อุ้ยหาปิด
บ่มีแนวปิดมีแต่หูหิว
อุ้ยยังไม่เล็กดี มันจังหมดโต
มีหูหิวให้อีกความ
มีหูหิวให้พร้อม กัน กันตก
แล้วก็เอาให้นุ่มมา
เอาของไผนี่ ของผู้นี้บ่ พี่ได้ผู้นี้จ่ายแล้วเพิ่นก็ให้ผู้นี้เลยพันกีบ เออ
หากูเนี่ย
ได้แล้วพอสิไปปลากันเนาะ
ขายเพจอยู่
ยังก็
ภาษีให้เอซอนได้จังได
มี
ขี่รถ
เอาจากเอาจามสี่พัน บ่
โดย
เอาหยัง
ไอแพทย์เป็นแม่ค้า เอาอย่าง ลูกชิ้น
เอาลูกชิ้น
อันหนึ่ง
เออเดี๋ยวสาวเอามาปิ้งให้เอาลูกชิ้นไม้หนึ่งเอาแต่ลูกชิ้นบ่
เลย
อ่า
กินแต่ลูกชิ้นกับคุณนี่นะ
ไอ้บัวกินไหนเจ้า ก็จะเอามือ
อ่อนจามกำลังจามพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้อง
น้องวิก็มาล่อลูกชิ้น <laughs> ย่างลูกชิ้นเนี่ยทางนั้นแม่เพิ่นเห็นหยังเนาะน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เบิ้ง
ปี
แจวแจวสิทุ่งไว้พี่น้องลูกค้ามาจะสิจับให้ลูก
แต่ว่าปี
ใส่น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มเด้
มึง
นี่มานั่งรอ
อ
<laughs> วันนี้มานั่งรอ
ใส่น้ำจิ้มเด้อ
รอ แม่ทั้งนั้น
แม่นั่นเขาไปซักผ้าแล้วก็ว่าลูกค้าว่าเขาละพี่น้องเขาไปซักผ้าแล้วก็ไปกวาดเฮือนเอาเวลาว่างลูกค้ามาลูกสาวบอกอีแม่เอ้ยมากอยแจวให้นี่
ลูกสาวก็บ่ว่างเนาะ
ค้ากับอื่นมาใกล้ดอก
สาวนางก็บ่ว่างพี่น้อง
สาวนี่แหละ มื้อเช้านี่ก็มาเอาของแจกแล้ววันนี้ก็มาของซื้อเห็นบอก
แต่สาวนางก็บ่ว่างก็เลยให้แม่มาโกยให้ <laughs> ค่าจามค่าอันปิ้งจามปิ้งจามฮ้อนๆยามเที่ยงพี่น้องมาเด้อมาซื้อซอยมาอุดหนุนหั่นสาวนางหน่อยพี่น้อง
น้อยจังเอา
มามาพี่น้องมาอุดหนุนหันสาวนางเลยคันบอกมาอุดหนุนสาวนางเจ๊งได้
<laughs>
บ่แม็กเป็นมือกล้องให้สาวนางบ่บาดนี้
อ้าว
เออ
แข็งจัง
มันคือเฮงแท้
เอาแล้วปิ้งเฮ้ย
ก็หากะปิเนี่ย
กำลังได้แล้วได้แล้วนี่อย่าพาใจห่อนร้ายวัยรุ่น
แล้วมาเหลือแค่เอียงอ่ะใส่จนเจ็บเหรอ
ห่วงหลาย
สิบ
มันเป็นยังห่วง
แค่ไม่หนึ่งพี่น้องเพิ่นซื้อสิบ
จนเต็ม
ขายนี่
เอา
เออขอบใจ
เครียด
มาทอน
บ่สิ่งใหม่เฮ็ดซอยแม่แม่ย่านบ่ทันลูกค้าก็มานั่งอยู่นี่
มานั่งรออยู่บ่
นั่งรอ
หิวข้าวบ่
อีเมียมาเลยลูกถ้าลูกเขาหิ้วเข่าไม่จะกินเลยลงมาซื้อ
เออถ้าเออถ้าถ้าแม่บ่อยู่คงบ่ออกจากบ่นอน
อืมถ้าแม่มามากที่บอกจะมานอนอยู่
ช่วงมันก็หนาวธรรมดา
มันเป็นธรรมเนียมมัน
เป็นธรรมเนียม
ธรรมเนียมบ่
เออธรรมเนียมมัน
ทำเนียมไม่มันหนาหนาวเนาะ
เออ
<laughs>
คัน
ผ้าห่ม
มันไม่ใช่ดอกพี
คันคันได้ผมการผมกล้าคนเหรอเว้ย
ผ้าห่มน่วมเนาะ
เออให้ขากเข่า
เห็นก็หักเข้าไป
ที่ผมเขาชิงเลยยังวะ
นี่ผมสิบอกบ่ได้
ได้แพงโพดผมกล้าคน
โอ้ไลฟ์เติบได้
ค่าค่าคันครัวก็จะได้ขึ้นต้นก็สี่ห้าพันแล้วบ่มันค่า
อืม
เอ่อค่าดองอีกเด้ซั่นน่ะ
มันบ่สี่ห้าพันได้บัดนี้เนาะ
ค่าดองอีกสามสิบล้านบ่
มันก็ขึ้นกับคนนี่ได้เอง
<laughs>
กล้ากล้าถ้ากล้าซื้องามนี่ก็เหมาะ
<laughs> เออมันก็ราคาดึงอีก
สามสามสิบล้านโอ้ย
บ่ได้ว่ากาสีงามสีพื้นสีดีๆแน่ว่า ยี่ห้อสีดีๆแน่ ต้องมียี่ห้อได้ผมกาคนก็ได้
ยี่ห้อบ่ดีกะ <laughs> ราคาลดลงเหรอ
แต่เบิ่งตามเนื้อผ้าเด้เนาะ <laughs> ซื้อของก็ได้
เออ เอามา ซื้อเขา
อยู่ใกล้ถนนพี่น้องเอ้ย จักเสียงรถเสียงหยังแหน่เด้
นั่น รถก็แล่นอยู่บ่ได้ขาดสายแล้ว
ตอนเช้าๆนี้ สิ่งอย่างนี้จ้ะจักเป็นแบบใด
มันมันหนาวเลยตอนเช้าๆมันยัง
มั่วว่ามั่วอะไรเงี้ย
บ่มื้อนี้นะมันมีดองแหน่แล้วก็มีเฮือนดีนำ
อ่างานดองกันหลายงานบุญกันหลาย
เลือดดีแน่เลย
หั้นนะ เออแล้วเป็นสิ่งเงียบๆแบบใดนะ กะบานี้เจ้าของเฮือนกะ บ่าวไก่ก็ไปดองพ่อก็ไปงานศพเนาะ บัดนี้ บ่าวแม่ก็ไปโรงเรียนแล้วเหลือแต่นางกับแม่อยู่ห้าน สิ่งเงียบๆว่าเว้ากัน
<laughs> อยู่ห้านสองคน บัด
ผู้นี้ก็ข่าวธรรมเนียมคือกัน
<laughs>
เขาเบ้าเขาเบ้าใช่
ข่าวธรรมเนียม
มันหนาว
ออกบ่ได้ก่อน
มันหนาวเนาะเฮ้ย
เออหากมื้อแรก มื่นหมดแล้วตื่นก็นอนเข้าไปนอน
เอาเอาไปอีกแน่
เออ
อยู่เรือนผู้เดียวซ้ำ
หันมาทางนี้บ่าวหมุงนั่งย่าง
สบายดีพี่น้อง
เจ้าหยังคืออันบ่ซื่นบ่แท้มื้อนี้
เป็นน้ำอากาศพี่น้องเอ้ย
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบ่
อากาศเปลี่ยนแปลงไว้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามอากาศบ่ทัน บ่สบายนิดหน่อย
ว่าบ่นิดแล้วเบิ่งสภาพนิดแล้ว
เติบหนึ่งซะ วันนิดก็เติบหนึ่ง
ข่าวสารคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ช่องสาวนางเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวนางเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย